ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ ออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง 999 ค่ะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะพลอยมีบริการหลังการขายดูแลเพื่อนๆกันแบบยาวๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะเป็น Civic FE 1.5 RS ตัวท็อปเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยู่นะคะคันนี้เปลี่ยนจากป้ายแดงไปเยอะมาก และคันนี้ค่ะราคาดีที่สุดถูกที่สุดเลยนะคะ เพียง 799,000 บาท ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ ต้องรีบจับรีบจองเลยนะคะ และจะผ่อนตลอดสัญญา 7 ปี 84 งวดแบบฟรีดาวน์อยู่ที่ 13,377 บาทเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะคะ Honda Civic FE 1.5 RS คันนี้นะคะ เป็นรถสีดำเข้มแบบหล่อเท่มาก ไฟหน้า projector daylight นะคะนี่ไฟ LED ตัดหมอกให้ครบชุดเลยค่ะ จะบอกว่าพวงมาลัยเบาๆขับดีๆนะคะ ออกตัวได้ตามใจสั่งเลยนะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ เป็นล้อตัวท็อป RS เลยค่ะ ยางคุณภาพดีๆมิชลินค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ และคันนี้นะคะมีกล้องนะคะเข้ามุมแบบนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ มือจับนะคะก็เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยจ้า นี่นะคะ และนี่คือด้านหลังสวยๆของเขานะคะ เซ็นเซอร์หลังค่ะ ปลายท่อคู่ใช้งานได้จริงนะคะ และตัว Top RS นะคะเขาจะมีโลโก้ RS ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กล้องมองหลังอีกหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับภายในที่นั่ง ไม่ใช่สิ ภายในของ ห้องเก็บของกันบ้างนะคะ ห้องสัมภาระนะ ได้พื้นที่กว้างๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับแผ่นรองยาง Civic FE ตรงรุ่นเลยจ้า สวยไหม สวยจัดเลยนะคะคันนี้นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะที่นั่งของผู้โดยสารเพื่อนๆขาขึ้นรถกันว้าว รถสวยหอมมากๆนะจ๊ะนี่ได้ชุดเบาะหนังนะคะ สลับแบบนี้มาให้นะคะ นั่งได้สบายๆนะคะ นี่นะคะได้ชุดแผ่นรองยางนะคะ ต้องพูดว่าเป็น ชุดแบบ เบาะหนังไม่ใช่ค่ะ ต้องเรียกว่ายังไงนะ <laughs> นะคะ ชุดกันรอยนะคะด้านในนะคะจัดไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นการทนุถนอมตัวรถนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ ได้ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสวยๆเลยจ้ะนี่เลยนะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย SRS ให้รอบคันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ เมื่อกี้พลอยนึกไม่ออกว่าต้องพูดว่าอะไรทุกคน คือปูพรมยางเข้ารูปมาให้นี่นะจ๊ะ แบบนี้มาให้เลยนะคะ ทุกที่นั่งเลย ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ มีปรับเสียงขึ้นเสียงลง Cruise Control มีให้หมดเลยนะคะ ปรับ volume ตรงนี้นะคะ ปุ่ม Home อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ นี่ มีระบบนำทางให้นะคะคำนวณระยะทางการเดินทาง Audio Bluetooth FM ระบบนำทางคือมีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องหลังนะคะมาพร้อมกับเลนส์นำสายตาแบบคมชัดแบบนี้เลยนะ สวยมากๆนะคะ คันนี้จะบอกว่าขอคุณไม่ติดไมล์ถ้าคุณได้ราคา 799 นะคะ จะติดเรื่องไมล์นิดนึงไมล์จะแบบวิ่งไปแสนนิดๆ ถ้าเป็นพลอยพลอยไม่ติดนะ ประหยัดไปหลายแสนเลยนะ แล้วได้คันนี้ด้วยนะคะ เป็นรถขับดีเข้าศูนย์เช็คทุกระยะค่ะ เราเช็คมาให้หมดแล้วนะคะ book service ติดรถมาให้ภาษีพรบพลอยต่อให้ค่ะ คันนี้สวยจริงๆนะทุกคน กระจกปรับพับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ มีอะไรที่ไม่มีอีก คือครบแล้วนะ คันนี้ได้ตัวท็อป RS กับราคา 799 คือได้ไปคือคุ้มมาก ๆ ทุกคนขานะคะ รถนะคะอยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ ได้กุญแจ Smart Keyless 2 ดอกค่ะ Wireless Charge อยู่ตรงนี้นะคะ USB Lightning ก็มีมาให้ครบค่ะ ในส่วนของโซนแอร์นะคะ แอร์ปรับแยกอิสระได้เลยนะคะ Max Cool อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คือครบมาก โหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็น normal sport แล้วก็ drive mode แบบสามารถนะคะ ปรับเป็น eco car อีกได้ด้วยนะคะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ เบรกโฮก็มีมาให้ครบเลยนะ คันนี้จะบอกว่าสวยจริงๆนะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยทุกคนค่ะ รถคือแบบได้ไปคุ้มมากๆ 799,000 บาทนะพลอยเองว่าคือได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะ คันนี้พิเศษสุดๆเลยจัดมาให้แล้วนะคะ เพียง 799,000 บาท ผ่อนเพียง 13,377 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ